เพื่อนๆหม้อหุงข้าวเป็นอาการ หุงแล้วไม่สุกแล้วดีดขึ้นเองอ่าเดี๋ยวจะพามาดูนะครับนี่เห็นไหมเนี่ย สมมติว่าเรากดหุงเนี่ยไปสักพักหนึ่งมันจะดีดขึ้นเองจะพามาดูอะไรเสียนะเพื่อนๆไม่ยากไม่ยากครับไม่ใช่ช่างก็ทำได้ นี่ตัวที่เสีย คือ ตัวนี้เขาเรียก automatic นะดูแค่นี้ไม่ ยังไม่รู้ไม่กระจ่างนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเข้ามาดูข้างในอีกนะเดี๋ยวจะรื้อข้างในให้ดูนี่แหละแต่ตัวนี้แหละมันจะมีเชื่อมโยงเข้าไปข้างใน ไอ้ตัวนี้ขาประจำหุงข้าวไม่สุกแล้วดีดหุงข้าวไม่สุกแล้วดีดนี่ขาประจำของ หม้อหุงข้าวนะเพื่อนๆเราคว่ำหน้าลงนะครับเป็นหม้อรุ่นใหญ่นะเพื่อนๆนะ คว่ำหน้าลงก็ขันน็อตออกสิครับทีนี้ อืม อ้าวตัวนี้ขันออกแล้วเหลือตัวนี้อ่ามาดูด้วยกันนะเพื่อนๆนะ อาการอย่างนี้เป็นประจำ เจอประจำ ไม่ใช่ช่างก็ทำได้ อันนี้จริงๆนะแต่ต้องเลือกมาต้องจำว่าเราขันน็อตอะไรมายังไงถ้าจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้นะเพื่อนๆนะ นั่น ตัวไหนมาดูกันครับ ตัวนี้แหละอยู่ตรงกลางนะเพื่อนๆนะ วิธีแกะเดี๋ยวจะบอกวิธี วิธีแกะวิธีรื้อนะ นี่ เบื้องต้นต้องถอด ลิ้นล็อกตัวนี้ออกก่อนนะเพื่อนๆนะ ปิดล็อกตัวนี้ออกก่อนนะ อ่ะถอดออกมาแล้วนะเพื่อนๆนี่ เนี่ยมันจะเป็นทรงนี้นี่ นี่ แล้วก็ ตัวนี้ เหล็กโลหะตัวนี้ต้อง จับมันหมุนนะเพื่อนๆนะหมุนให้มัน หมายความว่ามันเขาจะทำมาเป็น เป็นตัวล็อกไงเนี่ยโลหะตัวนี้แล้วก็ต้อง ใช้ ครีม คีบแล้วก็หมุนให้มันเข้าร่องตรงนี้นี่ให้มันดันลงไปนะเพื่อนๆนะ อธิบายยังไงดีล่ะคือทำให้มันออกได้ล่ะเพื่อนๆนะ นี่เห็นไหมนี่นี่โลหะตัวนี้ มันจะมีอยู่สามจุดนะเพื่อนๆนะไม่ค่อยได้ซ่อมหรอกหม้อหุงข้าว ไม่ใช่อะไรที่ยากนะครับ นี่เห็นไหม นี่ ครีมคีบแล้วก็ ดัดคืนมา ให้มันอยู่ท่าตรงนั่นเห็นไหมหลุดออกแล้วนะเพื่อนๆมาดูกันนะต้องดูให้เข้าใจสักก่อนนะเพื่อนๆนะ เราจะได้รู้ว่ามันเป็นตัวยังไงเวลาไปซื้อเราต้องเอาตัวอย่างไปด้วยนะครับ นี่เพื่อนๆเนี่ย ต้องเอาตัวอย่างไปด้วยให้มันเท่ากันนะแล้วตัวตรงนี้ก็ให้เหมือนกัน ตรงที่จะมาล็อกนะเพื่อนๆนะนี่นะ ต้องดูทุกอย่างให้เหมือนกัน ไม่งั้นมันจะพลาดนะเพื่อนนี่มันจะเป็นตรงนี้นี่ ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่เดี๋ยวนะ
เป็นเป็นด้ามใหญ่ๆที่เราตักแกงอะลูก แม่จะมาตักลูก ไม่
สามจุดสี่นะเพื่อนๆนะ
มันเป็นด้ามเป็นด้ามยาว
สามสิบสี่มิลนะเพื่อนๆเนี่ย
จ้า
เวลาเราไปซื้อเราต้องให้ตรงนี้เท่ากันแล้วก็ ช่วง ตรงนี้ด้วยให้เหมือนกันนะเพื่อนๆนะของเราไม่มีหรอกแต่เราแนะนำได้ เปลี่ยนตัวนี้คือจบเลยไม่มีอะไรสลับซับซ้อนไปกว่านี้นะเพื่อนๆนะ แนะนำเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่เจอกันอย่างนี้เจอบ่อยนะครับ ไปซื้อมาเปลี่ยนเลย